ต้นฉำฉาใหญ่กับต้นขามยักษ์ เกิดคู่กัน อยู่นำกัน อยู่ที่เริ่มต้นสตาร์ทคลองคูเมือง จังหวัดสุรินทร์ สถานที่แห่งนี้ก็อยู่ บ่ไกลจากที่ว่าการอำเภอ อำเภอเมือง จังหวัดสุรินทร์ สถานที่แห่งนี้ช่วงวันเสาร์นี่เพิ่นสิมีตลาดนัด เกี่ยวกับงาน คือตลาดนัดเพิ่นสิเป็นตลาดนัดเขียวเพิ่นเอิ้น มีพ่อค้าแม่ค้าที่เป็นชาวบ้านชาวบ้านนั่นน่ะเอามาขาย อยู่แถวๆหน้า อำเภอเมืองหลังเก่า ที่ว่าการอำเภอเมืองอยู่แถวๆหอประชุมแถวนั้น พ่อค้าแม่ค้าหลายหลายในช่วงเช้าตลาดนัดหกเจ็ดโมงเช้าฮอดแปดโมงเก้าโมงประมาณ ผ่านไปผ่านมาอย่าลืมนาทีสำคัญนี่คือต้นขามยักษ์ ใหญ่อีหลี นะต้น นี่เกิดคู่กันอยู่กับ ต้นฉำฉา สถานที่นี้เป็นสถานที่ค่อนข้างที่ พี่น้องชาวสุรินทร์เราก็คงสิเคยผ่านเคยนี่ไปดูแต่อาจสิสังเกตหรือไม่ว่าหม้องนี้มีต้นฉำฉา ที่เก่าแก่มีไม้ฉำฉาที่ค่อนข้างสิเป็น ไม้ เอิ้นไม้อิหยังน้อ ไม้มงคลก็ แม่นบ่ไม้ไม้โบราณเนาะไม้โบราณที่มีความสำคัญ ต่อ ทาง ประวัติศาสตร์อันยาวนานมา ต้นฉำฉา ตามที่บอกไปว่าผมสรรหาต้นไม้เหล่านี้มานำเสนอในช่องสมควรแล้วก็ที่ เกิดคู่กันอยู่ในนี้ก็ เบิ่งสิเป็นต้นขามแต่ต้นขามนี่น่าสิอายุ โดนกว่าต้นฉำฉาต้นเมื่อกี้แต่ก็อยู่คู่กันนั่นนะ ต้นขามนี่สิว่าสิได้ประมาณนี้บ่แม่น น้อยปีเด้อครับ สร้าง ร่มสร้างเงาให้กับ พี่น้องชาวจังหวัดสุรินทร์มาได้หลายอายุชั่วคนแล้วผมเบิ่งแล้ว ต้นฉำฉากับต้นขามนี่และ ในสถานที่ใต้ร่มเงา ต้นฉำฉากับต้นขามนี่ มีพี่น้อง ที่ไป อำเภอเมืองแต่ก่อนเนาะก็สิมาเช่ามานี่ อยู่ใต้ร่มนี่ มากมาย คุมื้อนี้ทางล่างนี่เพิ่นสิมีการเป็น ตลาดนัดพระเครื่อง หลายเด้ครับอยู่อยู่หั้น คันเราไป ทางจาก ศาลากลางหลังเก่าเนาะอำเภอเมืองหลังเก่าผ่านไปไปหา อ่ารอบๆไป ในริมคลอง หรือว่าริมกำแพงเมืองสุรินทร์เมืองเก่าครับอยู่เริ่มต้นจาก จากคลองไปเลยครับเริ่มต้นหม้องคลอง ซึ่งก็เบิ่งแล้วก็ มีตลาดพระเครื่องต่างๆให้พี่น้องได้บูชาหลาย มีพ่อค้าผู้เพิ่นจำหน่ายอยู่หั่นนี่แหละอยู่ใต้ร่มขามกับร่มฉำฉาแห่งนี้ พี่น้องผ่านไปผ่านมาก็ต้องลองแวะไปหาเช่าพระเครื่องมามาบูชาได้ ก็เลยสอบถามเพิ่นบอกว่าพระเครื่องเนี่ยถ้าหากว่าพี่น้องมีบ่ได้บูชาหรือว่าบ่ได้หยังก็สามารถสิเอาไปเอ่อให้เพิ่นจำหน่ายได้เพิ่นเอิ้นอิหยังผมก็เว้าบ่ถูกเนาะใหญ่นะครับนี่ต้นขามเบิ่งนี่นี่ขนาดผมยืนนี่นะครับต้นขามขนาดนี้หลายปีแฮงถ้าเปรียบเทียบเบิ่งกับตัวผมนี่นี่ก็ต้นฉำฉาเป็นของโบราณนะครับ เป็นของโบราณที่สร้างความร่มเย็นให้กับอ่ามวลมนุษย์และก็สัตว์ทั้งหลายต้นไม้ต้นบ่ว่าสิเป็นต้นขามต้นไม้ใหญ่ๆฉำฉาขอบคุณที่ติดตาม ขอบคุณที่เบิ่งจนฮอดนาทีสุดท้ายวินาทีสุดท้ายถูกเลขถูกหวยรวยเบอร์กันทุกคน มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงพ้อกันคลิปต่อไปครับกำนันบ้านทุ่งเข้าวัดดูพระเบิ่งต้นไม้